กินหมกม่วงจ้า บุ๋มซับมาแล้ว เรียบร้อย ว้า ถ้วยใหญ่เลยจ้ะ ใหญ่กว่าหน้าบุ๋มอีกอะถ้วยอะหน้าบุ๋มใหญ่แล้วอะถ้วยใหญ่มาก ใส่พริกน้ำปลาเลยจ้ะ อ๋อบ่ได้ใส่น้ำปลาพริกเกลือ คลุกพริกเกลือเลย มะม่วงเปรี้ยว เขาเอิ้นมะม่วงอีหยังบ่รู้จ้ะ ซื้อมา อันนี้สองลูกครึ่ง กินแล้วจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ อืม ตาสว่าง ก็บ่ถึงกับเปรี้ยวหลาย บ่ถึงกับส้มหลาย บ่คือน้ำดอกไม้ มันมันอีหยังสักอย่างแหละชื่อมันนะจ๊ะแม่ค้าบอก แต่มันเป็นพันธุ์เปรี้ยว มีความรู้สึกหนังตากระตุก ใส่มะเขือ ใส่เกลือใส่น้ำตาล แค่นั้นเลยจ้ะ มะม่วงอันเนี้ย ที่มาของมัน แม่ไปซื้อ แม่ค้าที่สนิทกันที่บุ๋มไปซื้อผักตลอดจ้ะ แม่ถาม มะม่วงมันบ่อันเนี้ย เขาบอกว่ามะม่วงมะม่วงมัน แม่เขาซื้อมาเลย สามหน่วยอะ แม่ก็บอกให้บุ๋มปอกปอกกินสิมะม่วงมันบุ๋มบอกมันตรงไหนมันเปรี้ยว แม่เลยบอกว่าเอ้า แม่ค้าเขาบอกมะม่วงมันถือมะม่วงไปหาแม่ค้าสนิทกันจ้ะ บอกแม่ค้า ไหนแกบอกว่าเป็นมะม่วงมันเขาบอกอ๋อชื่อมันมันอย่างสักอย่างนี่แหละ ชื่อของมันคือมัน บุ๋มก็จำมาได้ว่ามันอีหยังอะแต่มันเป็นเปรี้ยวจ้ะมันส้มนะ มันก็พากันหัวเราะ บอกฉันก็นึกว่ามะม่วงมันมัน บอกบอกแม่ แม่ค้าบอกบอกแม่มะม่วงมันมะม่วงส้มแต่คำว่ามันเนี่ยคือชื่อมัน เราเองงงเอง อืมแซ่บเลยจ้ะ มันผสมหลายจ้ะแต่มะม่วงสดมาก แต่อย่างมันเพียบเลย ข้างยังเจ็บอยู่จ้ะ เป็น ฟันคุด ที่ไปผ่าฟันคุดมา มันยังบ่เศร้า กะละมังนี้บุ๋มสามารถกินหมดจ้ะ เผ็ด พริกป่นเฮือนนี้เผ็ดเผ็ดจ้ะ หั่นบางๆแล้วมันเคี้ยวง่าย สำหรับบุ๋มนะนะ มีความรู้สึกว่า มันเข้าเนื้อเข้าหนังดีจ้ะ น้ำจิ้มมันอะ พริกกับเกลือเข้าเนื้อเข้าหนังดี ครับ พอแล้วจ้ะ อัดคลิปพอแล้วจ้ะเดี๋ยวจะกินต่ออยู่จ้ะ แซ่บจ้ะคำสุดท้าย อืม เหงื่อแตกเลยจ้ะ เหงื่อซึมๆ เผ็ด ลาแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอีสานบ้านน้อยให้บุ๋มในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ